ครับวันนี้กับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Lordnine นะครับผมสำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับตัวทักษะหรือว่า ability ดีกว่านะครับผมว่าเอ้ยแต่ละทักษะเนี่ยคือมันหามายังไงแล้วการผสมทักษะมันใช้ยังไงการอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับผมในเรื่องของทักษะทั้งหมดเลยนะเหมาะสำหรับมือใหม่เป็นอย่างยิ่งนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับตัวบริษัทเนี่ยเปิดมานานกว่า 5 ปีแล้วนะครับผมแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะรับเติมเกมมือถือทุกเกมเลยนะครับผมสำหรับเกม Odin ก็รับเติมนะครับเรทราคาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฝากร้านไว้ด้วยนะครับผมสำหรับร้าน OverTopup นะครับ คนที่กำลังมีปัญหาไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้บอร์ดเกม MMO สมัยนี้เปลืองแบตโทรศัพท์หรือว่าเปลืองค่าไฟนะครับผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผม UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันคลาวด์มือถือนะครับที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยบอร์ดเกมออฟไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้นะเพราะว่าจะไปบอร์ดในคลาวด์ที่เขามีอยู่นะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ซื้อแพ็กเกจได้เลยนะแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็น KVIP นะครับผมก็สามารถบอร์ดได้ทุกเกมเลยนะฮะสนับสนุนกันได้นะครับสำหรับ UgPhone นะครับขอบคุณครับสำหรับตัวทักษะหรือ ability นะครับผมเป็นระบบคล้ายๆเป็นระบบอาชีพในเกม Lordnine นะครับผมในเกม Lordnine เนี่ยจะไม่มีอาชีพแบบว่าเอ้ยอาชีพนักธนูนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าจะเป็นการใส่อาวุธแทนแต่ว่าตัวทักษะเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นอาชีพมากกว่านะครับผมที่เราสามารถผสมแต่ละทักษะเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับผมแล้วก็พอประกอบกันเนี่ยก็กลายเป็นแบบว่าเป็นอาชีพนั้นๆนะครับ คือต้องบอกเลยว่าเป็นระบบแบบโคตรเด่นของเกมนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละทักษะดีกว่านะครับผมทักษะเนี่ยประกอบไปด้วยการมีหลายทักษะเลยเนาะดูสีเนี่ยน่าจะง่ายสุดแล้วนะครับการต่อสู้ลาดตระเวนคาถาป้องกันอัปเกรดนะครับเห็นไหมจะมีหลายๆสีหลายๆสัญลักษณ์นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์เนี่ยเอามาจับคู่กันนะครับมันจะลิงก์กันใช่ไหม ทางฝั่งซ้ายนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะคือการใช้ skill active นะครับถ้าเราไปใส่ฝั่งซ้ายนะวิธีการก็คือกดติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยติดตั้งเห็นไหมมันก็จะให้ใส่ตรงนี้ ก็ตัว skill หรือว่าตัวทักษะเนี่ยก็จะแสดงผลเป็น active แต่กลับกันถ้าเกิดว่าเราใส่ skill เดียวกันทางด้านขวานะครับผมด้านขวาเนี่ยก็จะแสดงผลทางด้าน passive นะครับของ skill นั้นนะ ไม่งงใช่ไหม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็จะมีการผสมนะครับแต่ละทักษะเข้าด้วยกันนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย ผมผสมนะครับชั้นเชิงบวกการต่อสู้บวกป้องกันนะครับจะได้เป็นอาชีพ Dark Lancer นะครับ นี่เห็นไหมชั้นเชิงบวกป้องกันบวกการต่อสู้นะฮะจะสลับกันก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเรียงนะครับเห็นไหมขอให้มันเป็นแบบว่า3อันนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะได้รับอาชีพนั้นๆนะครับแต่ละอาชีพก็จะมีจุดเด่นต่างกันออกไปนะครับผมเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นของผมเนี่ยจะเป็นสายโจมตีเนาะ จะมีการแบบทะลวงป้องกันนะครับผมไม่คิดทนทานนะฮะก็ค่อนข้างจะแรงนะครับสำหรับสายนี้นะครับสาย damage เนาะแล้วก็การที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถ เก็บทักษะนะครับในเลเวลถัดๆไปได้หรือว่าอัปเกรดนะครับในขั้นถัดๆไปได้เนี่ยก็จะมีเลเวลรวมด้วยนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมใส่ทั้งหมด6ทักษะใช่ไหมครับ ถ้าข้างใน6ทักษะนี้ เป็นเลเวลเอามารวมกันเนี่ยเกินที่เขากำหนดเนี่ยก็จะแสดงผลอีกนะครับอย่างเช่นเกิน200ทั้งหมดนะข้างในนี้เกิน200ก็พลังโจมตีบวก45เกิน300บวกความเร็วการโจมตี 6% อะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับไม่พอนะครับผม ตัว skill ตรงทักษะตอนแรกที่ได้มาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามด้วยนะก็จะดีขึ้นตามลำดับด้วยอย่างเช่นถ้าเป็นหอกเจาะทะลวงเลเวล1เนี่ยก็จะมีแค่ทะลวงแค่1ใช่ไหมตอนนี้ผมทะลวง2นะครับเห็นไหมได้200ขึ้นไปแต่ถ้า400ขึ้นไปก็จะเป็นทะลวง3แล้วก็มาที่การอัปเกรดนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเก็บตัวทักษะมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมของผมเนี่ยมันเต็ม 40/40 ดูตรงนี้นะครับถ้าเต็ม 40/40 เนี่ยกดคำว่าข้อมูลการเลื่อนขั้นนะนี่เห็นไหมมันจะมีการเลื่อนขั้นทักษะอีกนะครับผมอย่างเช่นแบบเนี่ยเลเวล หรือถึงเลเวล40เห็นไหมก็จะมีแบบ ถ้าเป็น tag ชั้นเชิงเกิน60เนี่ยเราก็จะสามารถแบบอัพขั้นอันนี้ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องใช้ใบคัมภีร์นี้ด้วยนะครับคัมภีร์เลื่อนขั้นนะฮะคัมภีร์เลื่อนขั้นหาจากไหนส่วนใหญ่ drop จาก monster นะครับถ้าเป็นสีเขียวสีฟ้าเนี่ย drop จาก monster ได้เลยนะครับหรือสามารถซื้อได้จากตลาดกลางเลยนะครับ แล้วก็สามารถอัพขั้นได้นะครับอย่างเช่นแบบถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีคัมภีร์สีเขียวอยู่เห็นไหมก็จะอัพขั้นเป็นสีฟ้าได้ถ้ามีสีฟ้าก็อัพขั้นเป็นสีม่วงได้อะไรประมาณนี้ครับ สำหรับตัวใบคัมภีร์เลื่อนขั้นนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละสายดีกว่านะครับว่าอะไรน่าสนใจบ้างนะสำหรับสาย damage นะครับผมตอนนี้ที่ผมสนใจเนี่ยจะเป็นตัว Dark Lancer นะผมให้อันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Dark Lancer เนี่ยเพราะว่ามันใช้ได้ทุกสายเลยนะขนาดสายเวทมาใช้ยังแรงเลยครับผมถัดมาจะเป็น Shadow Blade นะครับ Shadow Blade เนี่ยจะเป็นแบบว่าสาย cri นะครับ boost ทั้ง crit rate crit damage นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเห็นไหมจะบวกโคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็ที่เลเวล800นะฮะ เราจะมีตัว passive พิเศษนะครับที่ทำให้ เราได้รับ damage skill ใน PVP น้อยลงอีก 50% นะครับแล้วก็ ลด damage จากการตีติด cri เนี่ยอีก 50% นะครับ ก็ดีมากๆในการ PVP นะสำหรับตัว Shadow Blade นะฮะ ถัดมานะครับ ถัดมาเนี่ยจะแนะนำเป็นสายแท้งบ้างดีกว่านะครับ สายแท้งเนี่ยจะมีที่น่าสนใจจะเป็นตัว Paladin นี่เลยนะครับ เห็นไหมตัว Paladin เนี่ยที่ผมชอบเพราะว่าตัว Paladin เนี่ยเขาจะสามารถเพิ่มพลังป้องกันให้เราได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลือดลดนะฮะ จนถึง 80% นะสูงสุดคือ 80% นะฮะพลังป้องกันจะสูงสุดถึง 80 นะครับ แต่ตรงนี้สามารถอัปเกรดได้นะ ที่เลเวล 400 นะครับเลเวลรวม 400 เนี่ยจะ boost ตัวป้องกันอีก 200 หน่วยคือเยอะมากนะครับ เหมาะสำหรับคนแท้งอย่างยิ่งเลยเนาะแล้วก็แต่ละขั้นเนี่ยก็เติบโตเป็นพลังป้องกันเห็นไหมมีเลือดมีทนทาน อัตราฟื้นฟูน้ำยาคือดีมากๆนะครับ จบที่ 600 เนี่ย เมื่อโจมตีพื้นฐานจะฟื้นฟูเลือด 1,000 และทำ damage 500 แก่เป้าหมายเป็น fix damage เนาะ นี่คือ Paladin นะครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วถ้าเป็นสาย sup นะครับ สาย sup นี้ก็มีน่าสนใจอยู่หลายสายเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ นี่สาย Priest นะครับ สาย Priest ตรงนี้ก็จะเป็นสาย heal นะครับผมตรงนี้ก็จะสามารถ heal ปาร์ตี้ได้นะ แต่ cooldown จะนานหน่อยนะครับสำหรับตัว Priest ตรงนี้เนาะ นี่สาย sup เลยนะฮะ แล้วก็ Serenity อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เป็นอมตะทั้งปาร์ตี้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบดีเลยทีเดียวนะฮะอมตะ4วิทั้งปาร์ตี้นะครับ แต่ cooldown มันนานไปหน่อยนะครับสำหรับอันนี้นะ แล้วก็จะมี Saint นะครับผม ของ Saint นี้ก็จะทำให้แบบว่าเวลาเราใช้ skill heal หรือว่า barrier เนี่ยก็จะ boost ขึ้นไปอีกนะครับ เยอะขึ้นไปอีกเนาะอันนี้ดีมากเลยนะสำหรับผมเนี่ยผมชอบนะครับสำหรับตัว Saint นะฮะนี่ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ แต่จริงๆเนี่ยอาชีพในเกมนี้มันเยอะมากๆจริงๆนะครับ เพื่อนๆสามารถมาแนะนำกันได้นะครับ ว่าเอ้ยตอนนี้เพื่อนๆใช้อาชีพอะไรอยู่นะครับ แล้วมันดียังไงนะตรงนี้เราสามารถมาแชร์กันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่อง ability หรือว่าทักษะนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ